ตอนรับเข้าสู่ช่อง Harvest Moon Back to Nature ตรงนี้โดยผมโดนัทครับ วันนี้เจอกันในวันจันทร์ที่ 3 ฤดูหนาวปีแรกนะครับ ก็ขอบอกนิดหนึ่งว่าช่วงวันเสาร์ ไม่ใช่ช่วงวันเสาร์ช่วงฤดูหนาวนะครับผมอาจจะมีเกี่ยวกับเรื่องของ ภารกิจน้อยลงนะครับ คลิปก็อาจจะดูไม่ค่อยยาวถ้าเกิดไม่ได้เจอเหตุการณ์พิเศษหรือ สิ่งต่างๆที่เกิดขึ้นแบบนี้ครับ ช่วงแรกก็เช็คสภาพภูมิอากาศวันถัดไปก่อน พรุ่งนี้ก็จะมีหิมะตกนะครับ ผม เล่นกับน้องหมาก่อนแล้วกัน วันนี้ถือว่าพาน้องหมาออกมาได้นะครับ ก็จะพาออกมาในช่วงของ อากาศหนาวๆแต่ว่าหิมะไม่ตกนี้ก็พาเขาออกไปข้างนอกในส่วนนี้ได้ด้วยเช่นกัน ปุ๊บก็ อุ้มไปเลยดีกว่า วันเกิดของตัวละครก็ไม่มีนะครับ น่าจะประมาณนี้ ส่วนใหญ่จะดูเรื่องราวในฟาร์มนะครับ เดี๋ยวผมอาจจะเพิ่มเติมงานนิดหน่อย เช็คนิดหนึ่ง ก็อาจจะมีเอาข้าวโพดเนี่ยมาทำอาหารไก่นะครับ อื่นๆนี่ก็คงจะยังไม่มีมากนอกจากการดูแลสัตว์ในฟาร์มนะครับ ก็ครบนะครับในส่วนของการดูแลก็แวะไปจัดการอีกฝั่งหนึ่ง น่าจะไม่มีอะไรมากนะครับสำหรับคลิปในช่วงฤดูหนาวแต่ช่วงวันที่1ที่ผ่านมาในอีเวนต์ภารกิจอะไรต่างๆเนี่ยค่อนข้างที่จะเยอะนะครับก็เลยมี เนื้อหานะครับลงแยกให้ทุกท่านได้ชมนะครับแบ่งเป็น playlist ให้ชมกันแบบง่ายๆแล้วก็นอกจากนี้ก็จะมีการ รวบรวมนะครับเนื้อหาสำคัญที่ดูแบบทีเดียวเข้าใจเนี่ยให้ทุกท่านได้ชมกันด้วย ก็ทำขึ้นมาเองก็เลยอาจจะล่าช้าขึ้นหน่อยนะครับแต่ละคลิป ก็พยายามจะรวบรวมให้ทุกท่านได้ติดตามก็ขอบคุณด้วยนะครับสำหรับการติดตามกันมาแบบ อย่างยาวนานเลยนะครับกว่าจะได้ชมแต่ละคลิปเนี่ยมันใช้เวลา หลายปีเนาะบางคนทำแป๊บเดียวแต่ผม ทำคลิปมันมาทรงนี้ผมก็ทยอยทำได้ประมาณนี้จริงๆนะครับ ก็ไม่มีอะไรมากเดี๋ยวผมไปเอา น่าจะยังไม่มีผักโตนะ ถ้ามีป่านนี้คนแคระ อีก2คนคงเข้าไปใน แปลงเรือนกระจกละ ก็เช็คนั่นเช็คนี่เผื่อมันมีเนื้อหาให้ทำแต่ไม่มีนะครับวันนี้อยู่แถวฟาร์มบางคนก็ออกไปเจอนั่นนี่บ้าง แต่ผมก็ขอไลฟ์สไตล์ประมาณนี้แล้วกันมีคลิปเบาๆให้ทำบ้าง เดี๋ยวผมพาคนแคระดีดก่อนเหมือนคอมเมนต์ที่บอกนะครับ ปึ๊บ ก็เรียบร้อย แค่นี้ก็ถือว่าผมจะหมดภารกิจแล้วนะครับแต่ว่าก็มีหนึ่งเรื่องให้ทำ ก็น่าจะนอนไม่ถึง 8 AM ใช่ไหม <laughs> ตื่นมาในฟาร์มก็จัดการที่จำเป็นประมาณนี้แหละ ก็นำไปทำเป็นอาหารให้กับไก่ที่เราเลี้ยง เดี๋ยวฝั่งนี้ค่อยมาทำให้เขาดีดอีกทีหนึ่ง เช็คอาหารมุมนี้ได้ ก็อยู่ที่ 958 คือทั้งหมดอีเวนต์เนี่ยหน้าหนาวผมเล่นประมาณนี้นะครับ ก็ แค่นี้แหละไม่อยากทำอะไรเยอะ ถ้ามีเนื้อหาสำคัญอื่นๆนี่ก็พยายามเก็บตกเต็มที่อยู่แล้ว แต่ว่าอื่นๆอะไรที่ไม่มีมากผมก็ ขอชิวๆแบบนี้ ถ้าเกิดใครมีอะไรแนะนำเพิ่มเติม ให้ทำในช่วงว่างฤดูหนาวเนี่ยก็บอกกันได้นะครับ แต่ก็ดูก่อนว่าจะถูกจริตในการที่ผม ทำด้วยหรือเปล่าอะไรแบบนี้นะครับ โอเค ยกน้องหมานอนแล้วเนี่ย เห็นไหม 8 AM แบบยังไม่กระพริบ เป็นไงคลิปนี้สั้นดีไหม สุดท้ายนี้ขอให้ทุกคนโชคดีมีความสุขประสบพบเจอกับสิ่งดีๆอย่างสม่ำเสมอแล้วกันวันนี้ สวัสดีแล้วกันครับ บ๊ายบายครับ